สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเลี้ยงลูกสุดชิลชมพู่พายุสายฟ้าลุยทุ่งนาติดดินเรียบง่ายสุดๆเป็นถึงระดับซุปตาตัวแม่และสะใภ้หมื่นล้านแห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์อีกต่างหากแต่กลับเลี้ยงลูกง่ายๆติดดินสุดๆสำหรับสาวชมพู่อารยาต้องบอกเลยว่าหมามีชมเป็นคนที่เลี้ยงลูกแฝดสายฟ้าพายุได้ชิลมากๆกินง่ายอยู่ง่ายไม่ติดหรูหรืออยู่สบายๆโดยจะให้ลูกๆใช้ชีวิตตามฉบับเด็กทั่วไปซึ่งล่าสุดก็มีภาพน่ารักน่ารักที่หมามีชมพาน้องแฝดสายฟ้าพายุไปลุยทุ่งนาอีกครั้งก่อนจะวิ่งว่าวท้าลมกันอย่างสนุกสนานแฮปปี้หลั่นล้าตามประสาเด็กงานนี้ดูแล้วสายฟ้าพายุนั้นดูท่าจะมีความสุขกับกิจกรรมอะไรง่ายๆแบบนี้สบายๆลุยดินลุยโคลนถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆของน้องๆขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ